สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศกับครูชุนะคะ บรรยากาศสวยๆ แล้วก็มาเม้าท์มอย มาเรื่องเล่า มาคุยเรื่องเล่า เรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ดูบรรยากาศกับครูชุนะคะ สวยๆ แล้วครูชุก็จะมาบรรยาย และก็มาคุยเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่า น้องอุ๋งอิ๋งไปทำอะไรมาบ้างนะคะ อ๋อ นี่นะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆกับครูชุนะคะ อ๋อ เดี๋ยวครูชุจะเล่าเรื่องอะไร อ๋อ ครูชุจะเก็บตกก่อนนะคะ อะไรครูชุ อ๋อ ก็ใกล้จะเป็นเศรษฐีกันแล้วไงคะ อีกไม่กี่วันนะคะ เศรษฐีก็จะเกิดขึ้นนะคะ เศรษฐีก็รวยๆกันนะคะ ครูชุก็จะมาเม้าท์มอยแล้วก็มาเก็บตกให้ฟังนะคะ โอ้โห วันที่น้องนะคะ ไปกราบไหว้หลวงปู่ศิลาในขณะนั้นนะคะ หลวงปู่ก็ให้นะคะ เขาเรียกว่านะคะ ให้อิหร่าเป็นเงินขวัญถุง สองพัน บาท แบงค์ห้าร้อยสี่ใบค่ะ แบงค์ห้าร้อยสี่ใบ แล้วก็เป็นเงิน สองพัน บาทนะคะ หลังจากนั้นครูชูเห็นภาพนะคะ ภาพอะไรครูชู โอ้ หลวงปู่เดินออกมานะคะ หลวงปู่เดินออกมาและหลวงปู่ก็หยิบนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ของนะคะ วัตถุมงคลของดีนะคะ หลวงปู่ก็ให้นะคะ ตอนแรกก็เลยโยนโยนยาเขาเรียกว่า เป็นน้ำมันเป็นขวดๆนะคะ ให้กับบอสโจ แล้วก็ให้ยาหม่องน้องอุ๋งอิ๋งอีกนะคะ ให้ยาหม่อง แล้วในขณะที่หลวงปู่นั่งทำพิธีอยู่ในขณะนั้นนะคะ หลวงปู่ก็เสกนะคะ เขาเรียกว่าเสกแบบของดีนะคะ ของเป็นสิริมงคลนะคะ ในยาหม่องค่ะ ลงเข้าไปในยาหม่อง ครูชูก็เห็นภาพด้วยนะคะ หลวงปู่ก็เอาไปแตะที่ลิ้นนะคะ แล้วก็มาแตะที่ยาหม่องนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่านะคะ เป็นวัตถุมงคลนะคะ ลงนะคะ โอ้โห เหมือนกับสวดคาถานะคะ นะคะ ในลงไปกับยาหม่อง และหลังจากนั้นพอหลวงปู่ลุกขึ้นใช่ไหมคะ หลวงปู่ก็ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ โอ้โห น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ยาหม่องมานะคะ นะคะ และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้อะไรอีก โอ้โห เขาเรียกว่าบอสโจเป็นคนรับมาให้เลยนะคะ ได้นะคะ เขาเรียกพระนะคะ พระพุทธรูปเลยนะคะ โอ้โห เป็นสิริมงคลเลยนะคะ แล้วก็บอสโจก็มายื่นให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เก็บไว้บูชา เห็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ เนี่ยครูชูก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ตอนที่น้องร้องเพลงถวายเสียง ทุกคนก็คงได้ฟังกันแล้ว เป็นเสียงที่เพราะมากๆ เป็นเสียงที่สุดยอดในการร้องเพลงนะคะ โอ้โห ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ ขนาดนะคะ หลวงปู่ศิลาบอกว่าอะไรนะ เพลงอะไรที่แบบว่าน้ำตาหล่นอะไรเนี่ย อะไรน้ำตาหล่นบนอะไรเนี่ย อ๋อ นั่นแหละค่ะ เท่านั้นละค่ะ บรรดา เอฟ ซี ต่างๆก็เลยบอกว่า อ๋อ หลวงปู่อยากให้ร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ บอสโจก็เลยบอกว่า อาอุ๋งอิ๋งร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาหน่อยในเพลงนะคะ น้ำตาหล่นบนที่นอน น้องก็ร้องนะคะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ร้องออกมานี่ขนลุกเลยค่ะ ขนลุกเสียง โอ้โห เพราะมากๆเลยนะคะ เสียงอะไรจะเพราะขนาดนั้นนะคะ เสียงก้อง เสียงกังวาน เสียงสดใส เสียงดังไปทั่วบริเวณ ในขณะที่ทำพิธีนะคะ โอ้ย ผู้คนอึ้งเลยนะคะ ผู้คนเงียบกันหมดเลยนะคะ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงถวายเสียงของนะคะ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน โอ้โห น้ำตาหล่นบนที่นอน เพราะมากๆ จนหลวงปู่นะคะ เขาเรียกว่าปลาบปลื้มนะคะ น้ำตาก็เลยซึมออกมา คือปลาบปลื้มนะคะ น้ำตาแห่งความยินดีนะคะ นี่แหละค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พระเอกนางเอกของวงสาวน้อย ก็ได้ร้องเพลงถวายเสียงให้กับนะคะ หลวงปู่ศิลา เพราะมากๆเลย ครูชูก็มาเม้ามอยบรรยากาศในวันพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมทั้งบอสโจนะคะ ได้พาน้องอุ๋งอิ๋งมากราบไหว้สักการะหลวงปู่ศิลานะคะ เนี่ยครูชูเห็นภาพแล้วครูชูยังอึ้งเลย วันนี้ก็เลยต้องมาบรรยายแล้วก็มาเล่าสู่ให้กับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี ครูชูให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนั้น โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วในขณะนั้นนะคะหลวงกะในวันที่กำลังทำพิธีนะคะ ก็ได้มีการแจกนะคะ ก็เขาเรียกว่าขวัญถุงให้กับ เอฟ ซี นะคะ แบงค์ร้อยนะคะ โดยผ่านทางบอสโจนะคะ แล้วก็ให้แบงค์ร้อยคนที่บอสโจพาคณะนะคะ พาคณะลูกวงมานะคะ มากันเกือบร้อยชีวิตนะคะ รู้สึก เก้าสิบ กว่าเนี่ย เกือบร้อยเลยนะคะ แล้วหลวงปู่ศิลานะก็ให้แบงค์ร้อยมานะคะ ปึกหนึ่งนะคะ แล้วก็มามอบให้กับ คนที่มาร่วมงานวันที่มากราบไหว้หลวงปู่นะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีทั้ง เขาเรียกว่าเหรียญของหลวงปู่ด้วย แล้วก็มอบเงินขวัญถุงให้อีกคนละร้อยละร้อยละร้อยของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งได้มา สองพัน บาท เงินขวัญถุงแบงค์ห้าร้อย สี่ใบ ครูชูก็มาเม้ามอยบรรยากาศความเคลื่อนไหวในวันนั้นหลวงพ่อศิลานะคะ ท่านบอกโอ้โหเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสานนะคะ อยู่ที่จังหวัด อะไรครูชูโอ้ยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โอ้โหหลวงพ่อสุดยอดมากๆเลยนะคะกราบไหว้บูชานมัสการ เป็นที่หลวงพ่อมีญาณรับรู้นะคะ เป็นพระเกจิชื่อดังมากๆเลยนะคะ มีแต่สายานุศิษย์เต็มไปหมดเลย ผู้คนก็ให้การกราบไหว้ แล้วก็เคารพนับถือนะคะ ครูชูเห็นภาพแล้วครูชูยังประทับใจเลยนะคะ เนี่ยค่ะครูชูก็มาเม้ามอยบรรยากาศให้ฟังค่ะ นะคะว่าบรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยครูชูก็มาเล่าให้ฟังนะคะ และน้องก็ได้ไป ถวายเสียง คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ไปถวายเสียงด้วย ผู้คนบอกอู้หูหูเลยเพราะมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชค มีลาภ ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า ขอให้รวยรวยรวยปังปังปังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ รวยรวยปังปัง ขอให้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ